สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS Podcast กฎหมายเลือกตั้งส่งผลต่อการช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัยปัจจุบันอย่างไร เป็นประเด็นถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง ทั้งนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หรือปภ.รายงานจากสถานการณ์ปัจจุบัน ยังคงมีน้ำท่วมในพื้นที่รวม 29 จังหวัด ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือ ภาคกลาง รวมถึงปริมณฑลรอบกรุงเทพ ทั้งสิ้น 147 อำเภอ 938 ตำบล 5,820 หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ 369,513 ครัวเรือน หรือได้รับผลกระทบแล้วมากกว่า 1.11 ล้านคน ในหลายจังหวัดมีผู้ป่วยจากโรคที่มากับน้ำ เช่น โรคน้ำกัดเท้า โรคฉี่หนู อาหารเป็นพิษ อุจจาระร่วง ตาแดง ผื่นคัน จำนวนหลายพันคน ล่าสุดซ้ำเติมด้วยภัยหนาว ชาวบ้านโดยเฉพาะผู้สูงอายุและเด็ก เริ่มขาดแคลนเสื้อผ้าและผ้าห่มกันหนาว ในสถานการณ์ดังกล่าว ประชาชนพื้นที่น้ำท่วมเริ่มบ่นถึงนักการเมืองว่าหายหน้าหายตา ทำไมไม่มาช่วยเหลือดูแล เนื่องจากหลายคนไม่รู้เรื่องกฎเหล็ก 180 วัน ก่อนสภาผู้แทนราษฎรสิ้นสุดวาระ จึงไม่เข้าใจข้อจำกัดของพรรคการเมือง สส และว่าที่ผู้สมัครเลือกตั้งที่กำลังเป็นปัญหาในทางปฏิบัติอยู่ในเวลานี้ สสพื้นที่ถูกประชาชนก่นด่า แสดงความไม่พอใจ บางคนบอกว่าเลือกตั้งข้างหน้าจะเลิกสนับสนุน หรือแม้แต่คนที่เข้าใจเรื่องกฎเหล็กก็ยังอยากให้สสลงมาให้กำลังใจ โดยไม่ต้องนำสิ่งของมาแจกจ่ายก็ตาม ซึ่งพรรคการเมืองและสสหลายคนก็ทำอยู่ แต่บางรายไม่กล้าเสี่ยงกลัวว่าหากเกิดผิดพลาดเพียงเล็กน้อย โดยรู้เท่าไม่ถึงการ อาจถูกการเมืองฝ่ายตรงข้าม ยื่นร้องเช็คบิลย้อนหลังตอนเลือกตั้ง ถูกเพิกถอนสิทธิ์ โดนใบเหลือง ใบแดง ต้องชดใช้ค่าจัดเลือกตั้งใหม่ หรือถึงขั้นยุบพรรคแล้วแต่กรณี ข้อเรียกร้องของนักการเมืองที่ต้องการให้คลายกฎเหล็ก 180 วันดังกล่าว กกต.อ้างว่าตนไม่ได้เป็นผู้กำหนดข้อห้ามนี้ แต่เป็นกฎหมายเลือกตั้งออกโดยรัฐสภา ดังนั้นหากสาวไปยังต้นตอของกรณีนี้จะพบว่าปัญหาใหญ่อยู่ที่ผู้ร่างกฎหมาย มีทัศนคติกับพรรคการเมืองเป็นลบ จึงเขียนข้อจำกัดเพื่อควบคุมการตรวจสอบของพรรคการเมืองอย่างเข้มข้น จนส่งผลต่อการช่วยเหลือประชาชน ผู้ประสบภัยพิบัติไม่สามารถทำได้อย่างที่เป็นอยู่ปัจจุบัน คำถามคือในอนาคตจำเป็นต้องแก้ไขกฎหมายนี้หรือไม่ เพื่อเปลี่ยนมุมมองใหม่ว่าพรรคการเมืองคือแหล่งผู้แทนประชาชน มีหน้าที่ดูแลทุกสุขประชาชน ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านก็ตาม ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป สวัสดีครับ